สวัสดีครับทุกคน อุปกรณ์ชิ้นนี้ผมยืมมาจากผู้ชมนะครับ ผู้ติดตามในช่องคนหนึ่งนะครับ ที่เขามีอยู่ อาจจะไม่ใช่มีดราคาแพงหรือว่าของหายากอะไร แต่ก็เป็น มีดที่เขามีอยู่นะครับ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็แปลกดี อันนี้ผมมา รีวิวให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ แล้วมีดรุ่นนี้เล่มนี้น่าจะไม่ผลิตแล้วก็ไม่มีขายแล้วนะครับ เพียงแต่รีวิวให้นะครับ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มีดตัวนี้นะครับ ก็เป็นมีดน่าจะเป็นแบรนด์ Sanrenmu หรืออะไรสักอย่างนะครับ โดยบริเวณด้านข้างใบเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นขีดสามขีดแล้วเป็นตัว R แล้วมีภาษาจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ ส่วน number model จะเป็น number เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เซเว่น อีเลเว่น แปลกดีนะครับ วัสดุใบเท่าที่ดูน่าจะเป็น stainless steel แต่ผมไม่ทราบเกรดนะ เพราะไม่มีข้อมูลเลยหาได้ยากมากนะครับข้อมูล แล้วก็ตัวของด้ามนะครับ ก็เป็น stainless steel เหมือนกัน ความแปลกของมีดเล่มนี้คือเขาไม่มีสเกลปิดตัวมีดแบบปกติมันจะใบมีดจะซ่อนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่คือใบมีดเปลือยแบบนี้เลย ซึ่งที่ผมสังเกตครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ เพราะใบมีดเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเลยนะครับ แต่ส่วนที่มันจะเก็บได้เนี่ยเราจะสังเกตดูว่าบริเวณ ตัวคมมีดเนี่ยจะอยู่ชิดกับตัวด้ามเลยนะครับ แล้วเข้าไปด้านในทำให้โอกาสที่มันจะบาดเนี่ย ผมลองเอามือลูบดูมันไม่ถึงนะครับ ไม่ว่าจะพยายามทำยังไงก็ตามนะครับ มันไม่ไม่ถึงการพกพาเจ้าของเขาก็พกมาเยอะแล้ว แล้วเขาก็บอกว่ามันไม่ได้บาดนะครับ มีดจะมีร่องรอยการใช้งานอยู่เยอะเลย การเปิดมีดเล่มนี้นะครับ เปิดได้ด้วยการดัน stud นะครับ ซึ่ง stud ของเขาจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของใบ ก็คือคนถนัดขวาเท่านั้นที่ใช้ได้นะครับ ก็ดันแบบนี้นะครับ ตัวใบก็จะอ้าออกแต่ว่าจะเปิดยากนิดนึง เพราะว่ามันมี detent นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดันดูเนี่ยนะครับ ดันอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยแล้วเปิดนะครับ ตัวใบก็จะเป็นใบทรง tanto นะครับ ขนาดประมาณ สอง นิ้วกว่าได้มั้ง เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ เรามาลองวัดลองชั่งน้ำหนักให้ดู ความยาว overall เมื่อกางออกมาแล้วนะครับ หัวท้ายเลย อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนิดๆนะครับ หกจุดสอง นิ้วที่ สิบห้าจุดหก เซนติเมตรนะครับ ใบนะครับผมวัดที่กาดตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ที่กาดตรงนี้นะ ชนกาดใบอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก นิ้วนะครับ ประมาณ หกจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ด้ามก็นี่ประมาณนี้นะครับ ด้ามก็ประมาณ เก้า เซนนะครับ ประมาณ สามจุดห้า นิ้ว กับน้ำหนักเนี่ยผมเดาว่าน่าจะต่ำกว่า หกสิบ กรัมนะครับ เท่าที่ดูเนาะ เดี๋ยวลองชั่งดูไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนัก ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกับไซส์นี้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นมีดที่หนักจนเป็นภาระอะไร สำหรับราคาความหรูหราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าความน่าสนใจคือดีไซน์ของตัว วัสดุตัวนี้นะครับ รวมถึง อาจจะเป็นเรื่องราวนะครับที่เจ้าของเขาใช้มาก็คือเขาบอกเขาพกบ่อยมากใช้งานมันบ่อยมากนะครับ ตัวของ frame ด้ามจับเนี่ยจะเป็น stainless steel เจาะมาเป็นทรง skeletonize คือทะลุเลยนะครับ ท้ายมีรูสำหรับร้อยเชือกร้อยสายห้อยอะไรแบบนี้จะห้อยคอหรือว่าจะเหน็บจะซ่อนอะไรแบบนี้ ส่วนตัวคลิปนี้เป็นคลิปสแตนเลสเหมือนกันซึ่งใหญ่มากนะครับ เป็นคลิปที่เจาะช่องระบายมา บางคนเนี่ยก็จะใช้ลักษณะนี้เป็น คลิปหนีบเงิน money clip นะครับหนีบเงินหนีบธนบัตรนะครับนึกออกไหม เป็นปึกๆแล้วสอดหนีบเข้าไปนะครับ แล้วเป็นมีดด้านหนึ่งด้วย ซึ่งก็เออก็ เป็น EDC อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนตัวหยุดมีดเนี่ยจะมีตัว pin นะครับล็อกไว้ตรงนี้คือใบมีดมันจะพับมาได้แค่นี้แหละ มันจะมาไม่มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ส่วนการกางเนี่ยผมว่าการกางมือเดียวมันทำได้ยากมากนะครับ ไม่ค่อยปลอดภัย เพราะว่าจุดที่เป็น stud ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับนิ้ว แล้วเวลาดันมันจับยากนะครับ ผมว่าการเปิดคือจับที่ใบตรงนี้แล้วดันแบบนี้เลยนะครับ แล้วหยิบอย่างเงี้ยน่าจะปลอดภัยกว่า ส่วนจุดหมุนเนี่ยไม่ได้ฝืดไม่ได้ลื่นอะไรมากนะครับ มันลื่นเพราะมันใช้มาเยอะแต่ไม่ได้ ลื่นขนาดสะบัดออกมาได้ แล้วก็ไม่ได้ฝืดขนาดเปิดยากอะไร ระบบล็อกของเจ้าตัวนี้เป็นระบบ อาร์ ไอ แอล นะครับ ก็คือเป็นระบบใช้ frame ล็อกดีดขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนการเดินทางของล็อกเนี่ยมันเดินทางมาไม่ได้แล้วนะครับ มันหยุดอยู่แค่นี้เลย เพราะว่า เขาทำเป็นบ่าด้านบนตรงนี้นะครับทำให้ล็อกเนี่ยมัน over travel ไม่ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ พร้อมกับ detent ที่เป็นสนิม นี่โครงสร้าง โครงสร้างตรงนี้ก็แข็งแรงอยู่นะ หนาอยู่นะครับ เป็นเหล็กที่สเตนเลสที่หนาอยู่ ใบเนี่ยผมไม่ทราบว่าเกรดอะไรนะครับ แต่ก็จะมีร่องรอยการใช้งานมาอย่างโชกโชน เพราะเป็นมีดที่ราคาหลักร้อยเองนะครับ เห็นผมถามเจ้าของมา grinding ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบ chisel คือด้านหนึ่งจะเป็นคมเฉียงลงปลายก็เป็น flat แต่ด้านหนึ่งจะแบนนะครับ ถ้าลองเล็งด้านหน้าเราจะเห็นว่าด้านหนึ่งของคมจะแบนตรงเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเฉียง นะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวฝั่งของที่เป็น chisel เนี่ยมันแนบกับตัวด้ามตรงนี้นะครับ ด้านใน ซึ่งก็จะเป็น ลักษณะการดีไซน์ของมีดเล่มนี้นะครับ เวลาเราจะปลดล็อกเราก็ดันตัว lock bar นะให้อ้าออกอย่างนี้แล้วพับกลับนะครับ จะมี detent ช่วยล็อกด้วยนะ ใบก็จะไม่กางออกมาเองนะครับ เขาบอกว่าเป็น Sanrenmu รุ่น เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ที่เก่าแล้วปัจจุบันหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้ละ แล้วก็ไม่มีขายแล้วนะครับ หาไม่ได้แล้ว เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ไปยืมมานะครับ ก็นำมาแนะนำเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆดูว่าเออมีดมันก็มีหน้าตาแปลกๆแบบนี้ด้วยนะ ดีไซน์ดูแบบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าคมมันอยู่ข้างนอกแล้วไม่มีตัวปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าก็เท่าที่ดูจากการออกแบบแล้วค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ประมาณหนึ่ง แต่งานหนักๆอาจจะไม่เหมาะนะครับ แล้วก็เน้นว่ามันเป็นดีไซน์มากกว่าที่จะเป็นแบบอาวุธ หรือว่าจะเป็นการใช้งานจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่คือ Sanrenmu เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โมเดล เจ็ด เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณเจ้าของมีดด้วยที่ให้ยืมมีดเล่มนี้รีวิวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม น่าจะอยู่ใน playlist Sharp กับ EDC Gear นะครับ Urban Gear พวกนี้ เพราะมันเหมือนเป็น EDC ได้ด้วย แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN Out.